ทำไมอ่ะ หรือว่าเธอไม่รักเราเลยอ่ะวิโรจน์
ใช่ เราไม่ได้รักเธอรจนา เรารักอดิศักดิ์ อดิศักดิ์ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกแก คือ ฉันไปคิดทบทวนดูแล้ว ฉันคิดว่าฉัน
ใครมาเหรอคะ
ขอโทษทีนะ ไม่ได้คิดจะปิด แต่ยังหาโอกาสบอกไม่ได้ ฉันกับรจนา กำลังจะมีลูกกัน
เออ เออ ยังไงก็ ดีใจกับแกสองคนด้วยนะ